คนที่ขายเขาเป็นต้นไม้ปลอม
ป้า
<laughs> เอามันเป็นต้นไม้แบบวิทยาศาสตร์นะเด็กๆเราจะปลูกต้นอะไรกันบ้างต้นคริสต์มาส
มาเด็ก นี่ เด็ก โอเคค่ะ
โอ้ มีหลายสีเลยอันเนี้ย
มานี่ต้นอะไร
อันนี้ของมาม่าจะปลูกต้นหัวใจ ตอนนี้นะ
มาแล้วในน้ำมามา
ต้นคริสต์มาสของเรา เดี๋ยวก่อนนะ เราเสร็จแล้วเราเห็นไหมเด็กๆ มันจะมีแง่งอยู่ข้างในให้เราเสียบ
มาแล้วในน้ำมาค่ะมา
อยู่ในมือ Chou Cram แล้ว Chou Cram เอาน้ำไปแล้วนี่เราก็เสียบไว้ตรงแง่งพอดีพอดีนะ
มาเนี่ย
ล็อกล็อกมันไว้ ล็อกมันไว้ อ่า
เมื่อกี้อากู
ต่อไป
อากูยกมันให้มา
และนี่หลังครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดูต้นไม้ของเราชี เป็นปุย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 ปุกปุยแล้วก็
ใช่ใช่คิด Please subscribe and press the bell icon.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาปลูกต้นไม้กันนะเด็กๆ
มันเหมือนต้นไม้ที่ไม่ใช่ของจริงเลยนะ
ก็มาเป็นต้นไม้ปลอมแล้วค่ะ
มาม่าค่ะคนนั้นเขาจะโดนโจมตีแน่นอน
ใครคะ
คนที่ขายอ่ะเพราะ
คนที่ขายเขาเป็นต้นไม้ปลอม
ป้า
<laughs> เอามันเป็นต้นไม้แบบวิทยาศาสตร์นะเด็กๆเราจะปลูกต้นอะไรกันบ้างต้นคริสต์มาส
มาเด็ก นี่ เด็ก โอเคค่ะ
โอ้ มีหลายสีเลยอันเนี้ย
มานี่ต้นอะไร
อันนี้ของมาม่าจะปลูกต้นหัวใจ ของ Chou Hae คืออะไรอ่ะ
มา เด็ก
เอาแกะอย่างเดียวเลย เดี๋ยวมาม่าช่วย
แกะ
ของ Chou Hae เป็นต้นซากุระค่ะ
ไม่เคยเลย
นี่มันมีอะไรมาอยู่ในในนี้บ้าง
ไม่เห็นมาแกะ
มันจะมีตัวน้ำที่มันจะมีสารเคมีอยู่ข้างในนะเด็กๆ นี่ อ่า แล้วก็มีถาดกับมีต้นคริสต์มาสที่มันเป็นกระดาษ
มาแกะ
เด็กๆสังเกตสีให้ดีนะลูกเราประกอบต้นคริสต์มาสก่อนเลยนะ
แกะ มา
มันจะใช้เวลาหน่อยนะคะกว่าที่
มามันสีสวย
กว่าที่ต้นไม้ของเราจะปลูกแล้วงอกสวยเลยตอนนี้นะ
นี่ มาแล้วในน้ำมามา
ต้นคริสต์มาสของเรา เดี๋ยวก่อนนะ เราเสร็จแล้วเราเห็นไหมเด็กๆ มันจะมีแง่งอยู่ข้างในให้เราเสียบ
มาแล้วในน้ำมาค่ะมา
อยู่ในมือ Chou Cram แล้ว Chou Cram เอาน้ำไปแล้วนี่เราก็เสียบไว้ตรงแง่งพอดีพอดีนะ
มาเนี่ย
ล็อกล็อกมันไว้ ล็อกมันไว้ เออ ล็อก
เดี๋ยวฉันเป็นคนตัด
โคนต้นไว้ อ่า เดี๋ยวนะ ปึ๊บ อ้าว มาล็อกไม่อยู่สักครู่นะลูก ปึ๊บ อ้าว ล็อกมันไว้ดีๆนะ จัดให้ต้นสวยๆเราไม่เล่นกันไกลทีเด็ก
จะห้ามครับเอาน้ำมาหน่อยเดี๋ยวฉันจะได้ตัด
อ่า เสร็จแล้ว อ่ะ Chou Hae Chou Hae ตัด โอเค พอแล้ว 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 พอแล้ว
พอแล้ว
พอแล้ว อ่ะ Chou Cram มาปลูกต้นไม้ Chou Cram จับซองไว้นะครับ
โดนน้ำเลย
เราจะเทไว้ ว้าย Chou Cram ทำหก Chou Cram ทำหก Chou Cram อยู่ทำหก
เขาทำพอ
เออ ไม่แน่ใจว่าต้นนี้ เดี๋ยวอย่าจับด้วย ไม่จับแล้วลูก มันจะงอกไปถึงไหนไหม มันหกไปครึ่งหนึ่ง <laughs> มันหกไปครึ่งหนึ่ง อ่า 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 แล้วเด็กก็ทำให้น้ำ มัน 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 มันไปทั่วทั่วถาดนะ มันอาจจะทั่วไม่ค่อยได้มากหน่อย มาม่าลองดูสิ มันหกไปครึ่งหนึ่งมาเทใส่ในนี้ให้ อ่า ต้นแรก แล้วเราก็วางไว้นะทุกคน เดี๋ยวต้นไม้เนี่ย เห็นไหม เห็นไหม มันจะดูดน้ำขึ้นไป แล้วมันจะกลายเป็นเกล็ดๆ ยังไม่จับเลย ตอนนี้ไม่จับแล้ว
มามัน มันดูได้ยังไง
ไม่จับ ไม่จับไม่จับ
อะคะมา
เพราะมันเป็นกระดาษค่ะ มันเป็นกระดาษ อ้าว เดี๋ยว เดี๋ยวเราทำต้นอื่นต่อด้วย ทำต้นอื่นต่อด้วย เอาอีก เอาอีก Chou Hae อ่ะ Chou Hae ประกอบต้นไม้ Chou Hae เป็นคนประกอบอืมอ่ะ Chou Cram เป็นคนวาง
คริสต์มาสอีกแล้ว
อ่ะ Chou Hae เดี๋ยว Chou Hae รดน้ำต้นไม้หน่อยนะต้นที่สองนะ
มามาเป็นคนตัด
อ่ะมันจะตัดให้แล้วลูกไปรดน้ำต้นไม้มันจะได้โตไวๆนะตัดที่มุมอย่างนี้อ่าหนูหนูไปตัดเอ้ยไม่ใช่หนูไปตัดหนูไปรดน้ำต้นไม้ไว้ที่โคนต้นลูก
มาลงเข้าหน้าแฮ เอีย
ส่วน Chou Cram ต้นต่อไปครับ
ไม่ไม่ไม่
อ่ะ Chou Cram หยิบออกมาเลยครับ หยิบออกมาเลยครับลุยเลยโน้ตไว้ที่ตรง
หมาฉันก็ทำหกนิดนึง
โอเคหกนิดหน่อยไม่เป็นไรค่ะลูกเมื่อกี้มันหกครึ่งหนึ่งเลยของน้อง อ้าวหนูเสร็จหรือยังเนี่ยลูก Chou Cram เขาจะรดน้ำต้นไม้แล้วอ่ะ Chou Cram รดน้ำต้นไม้ไว้ในนี้อ่ะเอามือมาอ่ะ Chou Cram รดเลยครับ Chou Cram รดเองเลยเอามือรดอ้าต้นไม้จะถล่มแล้วจะเอียงหลบหลบหลบ
โอ้
โอเคเก่งมากเดี๋ยวมาพยายามเอาวางไว้ที่เดิม
มานี่นี่
เอาต้นไม้เสียบไว้ ให้จะรดน้ำต้นไม้ใช่ไหมคะอ่ะช่วยให้รดน้ำต้นไม้เลยค่ะ
ตาแพ้แล้วนะ
อย่าเพิ่งค่ะระวังต้นไม้หกตาแฮอ่ะตาแฮแฮรดต้นนี้เลยค่ะ
หยุดหยุด
ได้สามต้นสี่ต้น
เฮ้ยหยุดนะ
เออไม่แย่งกันลูกมีอีก มีอีก
ของเพลง
ของแอเอาล่ะนี่เรามีต้นคริสต์มาสสี่ต้นแล้วนะ
อากับ
อ่ะอ่ะต่อไป
กับ
นี่ต้นหัวใจของมาม่าไหม
มาฉันอยากได้ต้นซากุระแล้ว
นี่ เดี๋ยวรอต้นหัวใจของมาม่าก่อนนะอันนี้ต้นหัวใจของมาม่านะกล่องเยินมากแล้วเลย
ต้นของแฮสวยอะมา
นี่ดูต้นหัวใจของมาม่ามีชิ้นส่วนอะไรบ้าง
มาแก่
ทำไมม้ามีชิ้นส่วนเยอะล่ะ
แต่แต่
แต่ว่าหลักๆมันก็เหมือนกันหมดนะคะนี่ไงเหมือนกันเลย
ใช่ว่ามันเยอะเท่าแฮนะมา
เอาได้ไหมคะ Chou Hae คะ
นี่ ต้องแกะเอ้ยลง
ต้องแกะแยกนิดนึงนะว่าเออเดี๋ยวใช่ไหมปู่มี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 ถุงมันไหมกล่องมันไว้ไปไหนแล้วอะเดี๋ยวนะอ่า
ลง มาดู
ทำแยกชิ้นส่วน นิดนึงนิดนึงอ่าเอาเลย
มาเคยเล่นกับปลาแล้ว
ใช่มาเล่นต้นคริสต์มาสแบบเมื่อกี้เอาล่ะทีนี้อันนี้เขาบอกว่ายังไงดูสิ
ลงไปเลย
ลงไปเลยลาดจากข้างบนก็ได้หรอช่อให้มาเร็วช่อให้พร้อมไหมลดเลย อ่าช่อให้ลดเลยช่อให้ลดเลย
อะไรมาหมดเลยค่ะมามา
ให้มาลดเลยเหรอโอเคมาแอบให้โดนใบนะเผื่อจะโตเร็วขึ้น อ่า
อืม เมื่อกี้อากู
ต่อไป
อากูยกมันที่มา มามาทำไมมันดูเหมือนเป็นสีดำเลย
ต้นของ Chou Hae ใหญ่สุดเลยอ่ะทำไมต้นของ Chou Hae มีน้ำสองอันเหรอ
มานำอ่ะ
อ่าเฮ้ยมีสามถุงเลยอ่ะ
มานี่
ของ Chou Hae ใหญ่สุด
โน
อ่าหนูกางมาเลยใช่ใช่หนูพยายามกางใบ
นี่
ให้มันแยกแยกกันนิดนึงมันก็จะออกมาเป็นเกรดสวยสวย
พี่ ของ
พยายามฉีกให้มันแยกกันนิดนึง
มาของของ
นี่นะ
มาสีฟ้าเริ่มมาแล้ว
มาอะไรตอนนี้มันแค่แบบเปียกๆค่ะเดี๋ยวมาจริงๆมันจะเป็นเกล็ดเลยลูกเหมือนกับหิมะตกอยู่ที่ต้นไม้เลยค่ะนี่เราปลูกต้นไม้ไม่ธรรมดานะปลูกต้นไม้แบบว่าเป็นต้นไม้หิมะหน้าหนาวเลยนะลูก อ่ะอยู่แล้วนะอ่ะ Chou Hae รถคนแรกเลย
โหลดแล้ว
ลนเล่วิโหลอ่ะช่อคามช่อคามถุงที่สอง
มาต้องเอามาโดน
ได้หมดเลยค่ะ ได้หมดเลย Chou Cram ถุงที่สองนะครับ
ใช้ถุงที่สาม
โอเคอ่ะ Chou Cram ถุงที่สองอ่ะเดี๋ยว Chou Cram จะลดนะคะทุกคน
ใช้แบ่งเลยใช่ไหม
เอาเลยครับลดเลยครับ โอ้สะใจลดสะใจเก่งมาก เอาละ Chou Hae ถุงที่สาม เยี่ยม ว้าวหมดแล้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 วเรียบร้อยไหมคะ
มา
Chou Hae ลดให้ทั่วเลยค่ะ เอาละได้แล้วหมดแล้วหมดแล้วมันจะโตหรือยัง
มันจะโตหรือยัง มันโตแล้วค่ะมา
มันโตเร็วมากเลยเดี๋ยวก่อนนะเด็กๆทีนี้เราต้องรอเราต้องรอนะ เด็กๆต้องนอนหลับไปเลยอะลูกตื่นเช้ามาพรุ่งนี้
มาหนูหนู
อุ้ยต้นไม้ของ Chou Cram ล้มแล้วอะล้มแล้วหนูอย่าไปจับมัน
งั้นฉันไปนอนก่อนนะ
มาม่าคิดว่าต้นไม้จะไม่รอดถ้าอยู่ในมือ Chou Cram เอา Chou Cram ต้นไม้หนูประหลาดมากเลยลูกเอาล่ะ
ฉันจะนอนแล้วนะคะมา
เอาล่ะเดี๋ยวเด็กๆไปนอนหลับเลยหนึ่งคืนเดี๋ยวตื่นมาหนูจะเจอกับต้นไม้มหัศจรรย์
ว้าว มาทำไมอันนี้มันตกอะคะ
ว้าย Chou Cram Chou Cram ทำอะไรครับ
มันโดนไม่ได้เลยอะ
Chou Cram ทำอะไรยอมไม่ได้เอาล้มเลยต้นไม้ของเราล้มเลยเมื่อกี้สวยๆอยู่อะ
มามาดูนี่สิ
ต้นต้นไม้ไม่แข็งแรงเลยเฮ้ย Chou Hae อย่าไปจับอย่าไปจับอย่าไปจับโอ้โห
มาของ
ต้น
ถ้าแม่ของม้ามีไม่ค่อยเยอะเลยอะ
เดี๋ยวของม้าอาจจะต้องขอใช้เวลาโตสักครู่แต่ม้าว่าที่มันตกตกหลุดหลุดเพราะว่ามันมีการย้ายที่อ่ะเฮ้ย Chou Hae ต้นคริสต์มาสล้มหมดเลยเมื่อกี้ตั้งอยู่ใช่ไหมคะเมื่อกี้ตั้งอยู่ไปไปมามาล้มเลยอ่ะ
มาม้ามันสวย
สวยเนอะ
อ้าว
ครับ Chou Cram อยากดูเดี๋ยวมาอุ้มให้ดูนะ
ของโชคลามีหลายอันเลย
ของ Chou Cram น่ะล้ม
ของแท้ต้นใหญ่สุด
ของแฮต้นใหญ่สุด อุ้มอุ้มโห
สวยอะมา
อุ้ยชนไม่ได้เลยแฮชนหน่อยนึงมันกระจายเลยค่ะ
แล้ว
ร่วงหมดเลยค่ะฤดูใบไม้ร่วงมาเร็วมากสวยไหม Chou Cram
เร็วสุดยอดเลย
เร็วสุดยอดเลย
ต้นอะไรใหม่นะคะ
ต้นซากุระค่ะของช่อซากุระของมาม่าเป็นต้นหัวใจของ Chou Cram ต้นคริสต์มาสแต่ต้นคริสต์มาส Chou Cram ล้มหมดเลย
อันนี้ไม่ล้ม
ล้ออันนี้ไม่รู้อย่าจับนะเดี๋ยวเดี๋ยวล้นเนี่ยเดี๋ยวล้มอ่ะ ว้าวกลับมาหมอมาว้าวเลยเมื่อกี้หมอมาเห็นน่ะ
เมื่อกี้ฉันไม่เห็น
มารู้แล้วล่ะว่ามันเกิดการย้ายที่มันก็เลยเกล็ดมันก็เลยหลุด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  Chou Cram อยากดูเพราะเรายกให้สูงให้ให้พ้นจากมือเด็ก
ชอบทำเนี่ย
สวยเนอะ และนี่หลังครบยี่สิบสี่ชั่วโมงดูต้นไม้ของเราชี เป็นปุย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 ปุกปุยแล้วก็
มาคุยมันเยอะ
ปุยมันเยอะเลยลูกแต่มันก็ล้ม Chou Cram ทำไรต้นไม้ นี่เป็นตัวตัดไม้ทำไรป่าเหรอลูกอะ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  Chou Cram แกล้งแกล้งให้ใบร่วงดูดิเจ้าตัวแสบ Chou Cram Chou Cram แกล้งให้มันร่วงอะ
Chou Chou kids, Please subscribe and press the bell icon.